ถูกไหม เหมือนกับเราเราเนี่ยพูดง่ายๆเราจ้างคนทำงานเนี่ย เราจะไปกลั่นแกล้งคนทำงานให้เราได้ยังไง เราก็เหมือนกับเป็นพูดง่ายๆนะนะ เป็นลูกจ้างของเขาอ่ะ เออลูกจ้างของเขาเพราะอะไร หาเงินให้เขานะเขาจะไปกลั่นแกล้งเราได้ยังไง นะ เออยิ่งช่องใหญ่ยิ่งอ่าโฆษณาเข้านะครับเข้าเยอะๆเนี่ย เขาก็ยิ่งได้เงินไง แล้วยิ่งแม่ๆเขาโอนอ่าสติกเกอร์ให้เนี่ยเขาได้แล้วสามสิบ เห็นไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์เขาได้ไปแล้ว เออ ไม่มีหรอกถ้าไม่มีสุดวิสัยจริงๆหรือผิดจากกฎของเขาจริงๆเนี่ยกฎของเขานะต้องย้ำนิดนึงก็คือกฎของเขา ถ้ากฎของเขาเนี่ยเขาจะปิดเขาจะปิดอยู่เพราะเขาตั้งกฎขึ้นมา แต่ถ้าไม่ใช่กฎเขาเนี่ยไม่มีหรอก YouTube เขาไม่ได้ปิดอะไรง่ายๆเขามีเหตุผลอยู่ เออเพราะเขาทั่วโลก คิดดูว่าคนที่เขาเป็นอ่า YouTube เนี่ยนะครับ อ่าคิดว่าในประเทศในในโลกเนี่ยมันมีเท่าไหร่ แอดว่ามันน่าจะมีไม่รู้กี่สิบล้านคนนะเยอะมาก นะ เออเยอะมาก พูดง่ายๆทั้งโลก ไม่เกี่ยว ถ้าไปก๊อปปี้อื่นเขาก็จะแจ้งเตือนผ่านทาง Gmail เออ อันนี้ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มีการก๊อปปี้ใครนี่นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าใครก๊อปปี้ใคร ใช่ไหมล่ะ เขารู้กันอยู่เรื่องการก๊อปปี้เนี่ยถ้าเราก๊อปปี้มาโดดๆเนี่ยถ้าเจ้าของช่องเขารายงานมามันก็จะขึ้นโชว์ที่ Gmail ว่าคุณเขาเตือนมาก่อน อ่าเตือนมาก่อนหรือเจ้าของช่องนั้นเขาก็จะเตือนมาหาช่องคุณว่าให้ อ่าลบคลิปซะหรืออะไรยังไงก็ว่าไปนะครับเขาจะเตือนหนึ่งสองสามอยู่ มันไม่ใช่อันนี้มันหายไปเฉยๆนะมันไม่มีการแจ้งเตือนแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดกฎด้วย เจ้าของช่องเขาบอกเขาก็ไม่เคยทำผิดอยู่แล้ว เขาก็ทำแต่ลงแต่ไอ้นี่ของเขา อ่าในคลิปของเขาอย่างเดียวอ่ะมันมันก็ไม่เกี่ยวคนอื่นแล้วเห็นไหม เออด่ากันพูดอะไรกันอย่างนี้ไหมมันมันไม่หยาบมันก็ไม่มีปัญหานะบางคนด่าหยาบจะตายนะครับก็ไม่มีปัญหา เออ รับรองได้นะ เรื่องพวกนี้เนี่ยสบายๆนะครับเออ อ่ะก็ยังไม่จบนะครับเรื่อง อ่าสค <laughs> เออนะ มันไม่ใช่จบง่ายๆนะครับ นะปอบเหลืองบอกโอ้ยเลิกพักก็ได้พอแล้วแล้วนะครับนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับทางโน้นนะครับไม่เกี่ยวเลย ไอ้เรื่องดูดเนี่ยมันต้องมันต้องเล่นคนดูดไม่ใช่เล่นคนที่ถูกดูดไม่ใช่ไม่เกี่ยว นะท็อปคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อ่าคุณดวงใจนะสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ดูเอา วันนี้ก็บรรยากาศวันนี้ก็โอ้โหนะอึมครึมเต็มทีนะครับ ฝนทำท่าจะตกเนี่ยแอดต้องต้อง ร้อนนะ เอออบอ้าวพอสมควร แต่ก็ยังดีว่าเย็นๆมันก็ไม่เท่าไหร่ นะครับเย็นๆไม่เท่าไหร่ คุณกาญจนานะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ก็ทักทายกัน อยู่ดีมีสุขอ๋อขอบคุณมากครับผมนะครับ คุณ เอ ซี ซี นะครับ <coughs> ก็อยู่ดีมีแหงแล้วนะแต่ร้อนอย่างเดียว <coughs> นะร้อนอย่างเดียวตอนนี้นะครับทำอะไรไม่ได้ก็คือร้อนนะครับเออ เขาไม่มาดูดหรอกนะครับเออเขาจะมาดูดทำไมเออแต่ก่อนก็มีอยู่เพราะดูดเนี่ยมันจะขึ้นโชว์หลังบ้านเรา นะถ้าดูดเนี่ยมันขึ้นโชว์หลังบ้านเรามันโชว์ในหลังบ้านเราอยู่แล้ว มันไม่กล้ามาดูดหรอกเพราะเราเราเตือนในหลังบ้านเราได้เราเตือนเขาได้ เออ เราเห็นคลิปของเรามันจะโชว์มาในในหลังบ้านเราอยู่แล้วนะครับถ้าใครมาดูดของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันโชว์ขึ้นมาเลย ถ้าดูดบ่อยๆนี่เราแจ้งเตือนไปได้นะแจ้งเตือนหลังบ้านได้ ว่าให้ลบซะนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าไม่ลบเรารายงานนะครับ รายงานปุ๊บนี่ช่องเขามีปัญหาแน่นอน อืม ถ้ามันเอาไปแปลงใหม่นะครับอ่ามันดูดไปแต่ไปแปลงใหม่เนี่ย ก็ว่ากันไปนะครับเออถ้าไปแปลงใหม่ เอ ไอ มันจับไม่ได้ มันไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วไปแปลงเสียงด้วยแปลงภาพด้วย นะ มันก็ต้องปกป้องสิเออสิทธิ์ตัวเองนะของเราเราไม่ค่อยไปดูดใครอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เอา ทำคลิปของเราเองนี่แหละนะ จะไปสนใจทำไมนะครับ เขาเรียกว่าดูด ดูดไปคนคนอื่นเขาเนี่ยมันไม่ดีหรอกเรา มันคิดพูดง่ายๆว่าเราอายตัวเองอะนะเออไม่อยากไปดูดเขามันเป็นผลงานของคนอื่นนะไม่ใช่ผลงานเรา เออ สวัสดีแอนแดงนะครับ ที่ถูกจ้านะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ เราเราอยู่พูดง่ายๆนะ คือสวัสดีครับคุณประกายนะครับเนาะเออ ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น <laughs> พี่ ใช่ครับผมทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอย่าไปซีเรียสอะไรได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับเราสู้ได้แค่ตรงนี้แหละนะครับ อ่าอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันแหละนะ เอากันอย่างนั้นนะครับ เออ ใช่ ดูมากน้อยไม่สำคัญไม่สำคัญดูสี่ห้าคนเราก็ลงนะครับ ไม่เออดูสิบยี่สิบคนเราก็ลงเราไม่สนใจนะครับเพราะว่าเราคุยกับ เอฟ ซี คนที่เขาอยากจะมาดูแค่นั้นแหละนะครับอยากจะมาฟัง อ่าเราแค่นั้นนะครับ เออ ไปแบบสบายๆใช่ครับผมเราก็คุยในที่มีเหตุมีผลนะ เออถ้าไม่ถ้าไปจะไปกลั่นแกล้งไปด่าคนอื่นเขาอย่างงู้นเนี้ยไม่ทำหรอกมัน มันไม่ใช่เรื่องอะนะ มันต้องคุยแบบมีเหตุมีผลเราไม่ชอบไม่มีเหตุมีผลแล้วจะไป หาเรื่องหาราวคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะ ไปไปบิดเบือนคนอื่นว่าอันนู้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะอย่างงู้นเนี่ยจะไปสอนเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะอย่าทำเลยนะเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าอย่าไปสอนคนอื่นเขา เออ มันต้องดูย้อนกลับมาดูตัวเองว่าตัวเองรอดแค่ไหนบางคนโอ้โหสอนเขาอย่างงู้นงี้ตัวเองเอาไม่รอดอ่ะ อ่ะตัวเองยังแย่อยู่เลยถ้าตัวเองเนี่ย รวยแล้วอย่างเงี้ยอ่ะโอเค เป็นเป็นเศรษฐีแล้วนะครับเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของ เจ้าของบริษัทใหญ่อย่างเงี้ยอ่ะคุณสอนเขาได้เพราะว่าคุณสำเร็จแล้วไง จะไม่คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณสอนได้แต่ถ้าคุณตราบใดที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าไปสอน นะมันเข้าตัวเอง <laughs> เออ มันไม่ใช่ด่ากันหรอกมันต้องเอาเหตุผลมาพูดสิจะไปด่าทำไม นะ เอาเหตุผลมาพูดถ้าเขาพูดไม่ถูกเราต้องขัดแย้งสิ ใช่ไหม เออ มันต้องมันต้องดูสิว่าเราเราไปพูดอ่าพูดง่ายๆว่าเราพูดมีเหตุผลหรือเปล่าถ้าเขาพูดไม่มีเหตุผลเราก็ต้องขัดแย้ง นะคุณมนตรี อยู่ข้างกองไฟหรือเปล่า <laughs> ไม่อะไฟ ไฟมันส่องนะครับไฟมันส่องไฟส่องหน้าเออ โอ้ยใครจะเอากองไฟมาสุมมามันคงหนาวอ่ะเนาะ <laughs> มันหนาวไม่ได้แล้วถ้าอยู่สุมกองไฟแล้ว อ่าฝิงไฟไปด้วยนะ ต้องการความอุ่นนะครับคงไม่ใช่แล้วล่ะมันจงย่างแน่นอน ลุงช่างปลาสวนผักเหรอ อ๋อเขาคงคุยเรื่องรั้วแหละนะครับ เอฟ ซี เขาคุยเรื่องรั้วแหละนะว่าจะปักตรงไหนเท่าไหร่ใช้เสากี่ต้นอะไรอย่างเงี้ย เขารับโครงการนี้ไปทำอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็เรื่องของเขานะ เขารับโครงการนี้ไปทำอยู่ เขามาคุยอะถูกแล้วนะครับมันต้องมาคุยกับเจ้าของที่ว่าเออเอาทำตรงไหนตรงยังไงอะไรยังไงนะอืม มันเรื่องของเขา เขาอาจจะสร้างให้เป็นสองชั้นสามชั้นเลยก็ได้ <laughs> เออนะ ก็แล้วแต่เขาแหละนะครับงานนี้เรา คงไม่ไปยุ่งเพราะว่าการดีไซน์แบบเนี่ยมัน อาทางนู้นเขาเป็นคนดีไซน์นะครับเออเป็นคนจัดการเรื่องแบบแปลนนะครับ สร้างตรงไหนยังไงนะครับ เออ อ่ะนี่แหละครับผมนะครับ ก็เขาทำหน้าที่ตรงนั้นต่างคนต่างแยกย้ายกันทำหน้าที่เนาะไม่ว่ากันนะครับ อืม ถือว่า อ่า สำเร็จไปช่วงหนึ่งนะครับ ต่อไปก็อาจจะเดินทางไกลขึ้นอีกนิดนึง สร้างอะไรแล้วทุบๆมันคงจะไม่ทุบหรอกมั้งนะ เออ ถ้าไม่มีคำสั่งก็จะไปทุบทำไมใช่ไหม เออมันคงไม่ทุบหรอกบ้านของเขานะครับสถานที่ตรงนั้นเขาสร้างกั้นเพื่อปิดเปิด เป็นเวลาแค่นั้นนะครับ อืม แล้วไฟอะไร ทำไมถึงสีแดง ไฟมันเป็นไฟส่องไงไฟส่อง เราจะปรับให้มันเป็นสีขาวก็ได้นะ ขาวนะเห็นไหม <laughs> เหลือง เออเหลืองมันแสบตาไง มันแสบตา เราหลีสุดแล้วเนี่ยนะ หลีเป็น เป็นไฟเป็นไฟแฟลชอะไฟแฟลชของ ของ มือถืออะ เป็นที่อันใหญ่ๆอะ เออถ้าเราเราเราไม่ส่องหน้าเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นหน้าแล้วมันจะมืดๆลาน งานฉลององค์ปู่โอ้อีกนานนี่นะครับ ปีนี้ก็ปลายปีนู่นนะครับงานฉลององค์ปู่ก็ใช้เวลาอีกนาน เอออีกนาน เอ่ออันนี้เดือนไหนอ่ะเดือนเมษาเองนะเมษาพฤษภา โอ้โห อันนั้นรู้สึกว่าธันวาเลยนะนะ โครงการธันวาเลยนะ สร้างอะไรตกข่าวนะครับ เอ่อโครงการของเขาคือสร้างรั้วไง มันจะมีรั้วที่ปักเขาจะทำรั้วกั้นเฉยๆ กั้นทางเข้าอ่ะไม่ใช่ว่าเข้ามาโดดๆได้ไงบางทีเขาจะสั่งการปิด ปิดเป็นเวลานะเออ นะเขาจะทำรั้วกั้นเฉยๆเนี่ยกั้นด้านหน้าอะไรมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เออ เขาจะเป็นรั้วรั้วกั้น ใช่ครับผมสิบธันวานู่นน่ะนะอีกนาน เออ เตรียมงานแล้วโอ้โหงานน่าจะใหญ่โตเขาบอกว่ามีพลุน่าจะเยอะนะพลุจะใหญ่กว่าปีที่แล้วว่างั้น แต่เขาจะลดไอ้นี่นี่เขาจะไม่มีหมอลำนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีไอ้ลำย้อนยุคหรือเปล่านะย้อนยุคแบบ แบบปีที่แล้วอะนะไม่แน่ใจแต่หมอลำคงไม่มีนะครับ เออ